ครับสวัสดีครับ พี่น้อง ชาวบาว สุขุสุคนครับ หรือภาษากลางเขาเรียกว่าว่าวนะครับแต่ว่าภาษาอีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าบาวนะครับ นี่เขาเอิ้นว่าบาวจุฬาครับก็เป็นบาวที่นิยมเล่นกัน นะครับในภาคอีสาน ก็ต้องมีสนูครับเป็นของคู่กัน เมื่อมีบาวแล้วก็ต้องมีสนูครับ สนูเขาใส่ขึ้นไปเพื่อ ให้ได้ยินเสียงนะครับ เมื่อเฮาปล่อยบาวขึ้นไปแล้วนะครับลมพัดมาครับสนูมันก็สิ เสียงดัง ทำให้ม่วนหูนะครับเป็น ส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาภาคอีสานเฮาครับหลังจากที่ ทำไร่ทำนานะครับ เฮ็ดนาแล้วนะครับ พอเข้าช่วงหน้าหนาวนะครับ หรือช่วงหน้าเกี่ยวข้าวฟาดข้าวนะครับ ซึ่งก็สิประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรา อย่างปีนี้จนฮอดกุมภาพันธ์นะครับลมหนาวพัดมานะครับ ชาวนาเฮาว่างๆก็พักผ่อนตามอัธยาศัย นะครับในส่วนหนึ่งก็สิเฮ็ดบาวแลนครับ บาวแลนขึ้นฟังเสียงสนู ผมก็เลยสิมานำเสนอนะครับ สนูนี่ก็มี ส่วนประกอบ ที่สำคัญ ก็คือใบ นะครับ นี่คือใบสนูครับนี่เขาเรียกว่าใบมันครับ ใบสนูนะครับ สิเฮ็ดมาจากวัสดุ เอาหยังเฮ็ดก็ได้ครับตั้งแต่ก่อนนิยมเอาเอาหวายมาเฮ็ดนะครับ หวายมาเหลาแบนๆแต่ว่าสมัยทุกมื้อนี้ หวายบ่ค่อยมีแล้วนะครับ สิ่งที่หาง่ายที่สุดก็คือพวกพลาสติกครับ ครับพวกพลาสติกมัดของพวกนี้ครับตัวนี้เป็นขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำประมาณว่าเป็น เป็นขวดนมหรือขวดหยังก็ได้ครับกลมๆนะครับแล้วก็มาตัดเอาครับ ตัดเวียนไปมันก็สิได้ความยาวตัวนี้ก็ขวดคือกันครับนี่ก็เป็นขวดเป็ดครับ ขวดน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ยี่ห้อเป็ดนะครับนี่สีม่วงๆนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นใบพลาสติกทั่วไปนะครับที่เข้ามัดของนะครับ นี่ก็คือกันนะครับพวกสีแดงสีส้มพวกนี้เป็นใบพลาสติกนะครับ ซึ่งสนูม้วนนี่ก็ สิมีเสียงแตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวผมสิแกงให้ฟังนะครับแต่ละอันสีม่วนซ้ำไหนนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชาว ชาวนาภาคอีสานเฮาครับ เวลาพักผ่อนเสร็จจากภารกิจการงานแล้วก็ เฮ็ดว่าว แล่นขึ้นฟังสนูเล่นนะครับ ซึ่งผมก็เป็น ชาวนา ลูกอีสานผู้หนึ่งนะครับ ที่ มีวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกับการแล่นว่าวมาตั้งแต่คราวเป็นเด็กน้อยนะครับ จนเฒ่าคุมื้อนี้นะครับ แต่ว่าก็ก็บ่ถือว่าเก่งหรอกครับ แต่ว่าก็พอเฮ็ดได้นะครับ พวกเฮ็ดว่าวจุฬาเฮ็ดว่าวหาง หรือว่าเฮ็ดสนูนะครับ เดี๋ยวสิแกงให้ฟังนะครับ เริ่มจากอันใหญ่ๆนี่ซะก่อนครับ อันบักใหญ่นี่ครับ ใส่ ใส่ว่าวจุฬา สามเมตรนะครับ จุฬาสามเมตรหรือสองเมตรห้าสิบขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ ส่วนพวกนี้ก็สิใส่ประมาณ สองเมตร สองเมตรยี่สิบหรือเมตรแปดสิบ นะครับ พวกนี้เมตรแปดสิบเมตรหกสิบ หน่อยลงมานะครับ ขนาดนี้ก็สิใส่ กับจุฬาขนาดนี้ครับ ตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ นะครับ ซึ่ง สนูม้วนนี่ก็ต้อง เฮ็ดให้ได้น้ำหนักพอดีกับว่าวนะครับ มันจั่งสิขึ้น ถ้ามันหนักเกินไปมันก็บ่ขึ้น เบาเกินไปมันก็แซวครับ